เพจดังเปิดข้อความหนุ่มกรรชัยตัดพ้อชีวิตอะไรๆก็กูทั้งนั้น กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกับกรณีของเบียร์เดอะวอยซ์หลังออกมาไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยอมรับว่าฝ่ายชายเดินเข้ามาหาและจูบตนจริง ในขณะที่โลกออนไลน์ต่างคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลก็ต้องฮือฮาอีกครั้งเมื่อสาวเบียร์โพสต์เพจ Facebook Bizcuitbeer ปล่อยภาพแชทที่อ้างว่าเป็นของพิธีกรหนุ่มชื่อดังทักสตอรี่ตนชมว่าน่ารักมากค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอบอกว่าอยากให้มองโลกตามความเป็นจริง ทุกวันนี้ใน IG แม้แต่คนดังที่มีแฟนแล้วพิธีกรชื่อดังที่มีลูกมีเมียแล้ว ยัง DM มาหาเบียร์หรือกดหัวใจให้ แล้วแบบนี้เบียร์ผิดอะไร แต่หลังจากประโยคเรื่องพิธีกรคนดัง เผยแพร่ออกไปก็ทำให้หลายๆคน ให้ความสนใจไปที่หนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังต่อมาหนุ่มกรรชัยได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าอ้าวไปไงมาไงมาคิดถึงกูละเนี่ย แถมส่วนใหญ่ในคอมเมนต์ก็แซวว่าแว็บแรกเลยที่นึกถึง ขณะที่ล่าสุดเพจดราม่าแอดดิกได้แชร์ข้อความแชทตัดพ้อของหนุ่มกรรชัยที่มีใจความว่า มาเฟียโซเชียลตบทรัพย์ก็กูพิธีกรรายการดังฉกแขกก็กู พิธีกรมีลูกเมีย DM หาสาวก็กูอะไรอะไรก็กูแง หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตแห่แชร์และคอมเมนต์ต่อจำนวนมากเลยทีเดียว ขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ